สวัสดีค่ะ ตอบโจทย์วันนี้เรามาสำรวจพื้นที่ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะกำลังกระทบกับเศรษฐกิจที่นี่ โดยเฉพาะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนคร และนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ ความเสียหายกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทแล้วนะคะ มีคนงานที่ต้องอพยพออกไปจากพื้นที่กว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนกว่า สองร้อย โรงงานที่นี่ค่ะที่ถูกกระทบ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนไฮเทคนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท ดิฉันจะคุยกับคุณภากรวังศิลาบัตรนะคะ ประธานสภาอุตสาหกรรม ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คุณภากรคะตอนนี้เราอยู่จุดไหนของอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ ตำบลแม่ลานะครับ ของอำเภอนครหลวงจุดที่นิคมสหรัตนนครคือตำบลบางระกำที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
ค่ะ
คือบางระกำนี่อยู่ฝั่งตะวันตก แม่ลาอยู่ฝั่งตะวันออก
ค่ะ
ระยะห่างกันจาก สี่ห้ากิโลเองครับ
ค่ะ
ครับ
บริเวณที่เห็นนี้น้ำท่วมขังเลยนะคะสำหรับบริเวณที่จะส่งออกทำไมพื้นที่สองจุดนี้ต่างกันมากคะโรงงานนี้น้ำไม่ท่วมเลยขณะนี้ตรงนี้ท่วมมาก
ใช่ครับ เพราะ ต้องบอกว่านี่นี่ซีพีอินเตอร์เทรดข้าวตาฉันเนี่ยฮะเขาเขาได้รู้จากการการทำวิจัยแล้วว่าน้ำปีสามแปดท่วมขนาดไหนนั้นพื้นที่เขาถมหรือทำสูงขึ้นสูงขึ้นจากพื้นน้ำปีสามแปดขึ้นไปอีกเมตรครึ่ง เขาเลยเขาเพิ่งสร้างเมื่อปีที่แล้วเขาเลยข้อมูลเขาดีนั้นซีพีนี่จะมาน้ำไม่ท่วมอยู่บริษัทเดียว
ท่วมขังแบบนี้กี่วันแล้วคะ
ท่วมขังนี่มาแปดวันแล้วครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ความเสียหายที่ถ้าถ้ามองความเสียหายเกิดขึ้นคือ ของสหรัตนนครนิคมกระทรวงอุตสาหกรรมโรจนะสองสองแห่งนี้สองร้อยกว่าโรงงานรวมกับโรงงานที่อยู่แถบแม่น้ำป่าสักและเจ้าพระยาอีก เข้าไปอีกเจ็ดแปดสิบโรงงานก็รวมขนาดนี้สามร้อยกว่าโรงงานแล้วครับนั้นความเสียหายประเมินขั้นแรกตอนนี้ก็ห้าหมื่นล้านแล้วครับ
ค่ะ จากนี้ไปเราจะไปไหนกันต่อคะ
ตอนนี้เราจะไปบริษัทโรงงานผมคือ เอ็น วี อรัญยิกนะสามอีกลุยน้ำกันไปอีกสามร้อยเมตรนะฮะ
ค่ะ
รถยนต์นี่เครื่องจะดับไม่ได้ดับก็ตายกลางกลางทางเลยครับแล้วเราจะไปดูว่าน้ำที่ท่วมเนี่ยแล้วเรามีเราป้องกันยังไงไม่ให้น้ำท่วมเพราะว่าเราเราป้องกันไม่ให้น้ำน้ำท่วมเพราะว่าหลังจากที่น้ำลงแล้วเราภายในหนึ่งสัปดาห์เราสามารถทำงานได้เลยแต่ถ้าน้ำท่วมลักษณะที่เกิดขึ้นในสหรัตนนครที่เกิดขึ้นในโรจนะเนี่ยอย่างเร็ว
ค่ะ
สองถึงสาม เดือน หรืออย่างช้าหกเดือนครับก็จะ
ค่ะ
สามารถเข้ามาเพิ่ม มาผลิตปกติได้ครับครับ
แต่จากนี้ไปเราต้องขึ้นรถ
เมื่อรถไปกระบะไปครับฮะ
กระบะไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูโรงงานกันนะคะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ
ขึ้นเลยเดี๋ยวเปิดให้
เมื่อสักครู่คุณภากรบอกว่าโรงงานนี้พ้นจากน้ำท่วมแต่นี่ก็ท่วมนี่คะ
พอท่วมเราเรากั้นนะเรากั้นแนวเราตลอดแล้วก็สูบน้ำออกตลอดยี่มีเวรยามต่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่ออะไรนะฮะเพื่อว่าหลังน้ำลดแล้วเนี่ยหนึ่งสัปดาห์เราสามารถที่จะทำงานได้เลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ผ่านมาแปดวันแล้วใช่ไหมคะที่ต้องอยู่กับน้ำแบบนี้
แปดวันแปดวันนี้นะฮะแปดวันแล้วครับฮะนี่ฮะประเมินแล้วผมว่าอีกหนึ่งสัปดาห์จะลดหรือเปล่าไม่ทราบเพราะน้ำตอนนี้ขณะนี้ไม่
ค่ะ
ลดลงทีละนิดทีละนิดนะฮะ
ค่ะ
ทีละนิดนะฮะขึ้นมาขึ้นตอนขึ้นขึ้นมาเร็วตอนลงลงทีละนิดทีละนิดนะฮะ
ค่ะ มองไปนี่เวิ้งว้างมากนะคะทางเข้า
ลงมาตลอดนะ ตลอดเลยฮะ
แต่ว่าข้างในพนักงานยังอยู่กันตามปกติ
อยู่หอพักอยู่อะไรอยู่ชั้นล่างท่วมชั้นบนคล้ายๆอยู่ข้างบนกันครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือเข้าไปกันนะคะ
นั่งเรือเข้าไปครับคงเดินคงลำบากเลยครับ
แล้วทุกวันนี้ ทำอะไรคะเพราะว่าโรงงานก็ปิดชั่วคราวอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องดูแลลูกน้องนะมีกินมีใช้ให้อยู่ ให้ให้มีกินมีใช้เพราะน้ำท่วมแล้วส่งเป็นกำลังลุงแล้วก็คอยดูว่าน้ำอยู่ระดับไหนแล้ว
ค่ะ
ครับ
นอกจากพนักงานโรงงานของคุณภากรแล้วหกสิบคน ต้องดูแลโรงงานอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องให้ข้อมูลข่าวสารต้องอะไรตลอดเวลาเลยแล้วชุมชนในหมู่เนี้ยสองสามหมู่ก็ต้องดูแลว่า
ค่ะ
มีอะไรมาเซิร์ฟผมใช้ connection ส่วนตัวก็ส่งเสบียงอยู่เรื่อย ผ่านไปฝั่งนู้นมันไปไม่ได้
เมื่อสักครู่เรานั่งเรือเข้ามานะคะน้ำน่าจะอยู่ระดับเอวทีนี้เข้ามาในโรงงานเนี่ยระดับตะตุ่ม
ครับ ครับ
ทำยังไงคะน้ำถึงลดไปได้ขนาดนี้
อ๋อ ของเรามีการตั้งติดตั้งเครื่องสูบน้ำทั้งหมดแล้วเราเรามีสี่ห้าตัวสลับกันนะฮะ
ค่ะ
รันอยู่สองตัวสามตัวบ้างแล้วแต่ระดับน้ำที่กดมาสูงกับต่ำขนาดไหนนะครับเพื่อมาให้น้ำเนี่ยเกินระดับนี้ไว้เพราะว่าถ้าน้ำลดเมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้จะแห้งเร็วพอแห้งเร็วเนี่ยภายในหนึ่งสัปดาห์ที่เรา
ค่ะ
set set up ระบบไฟได้แล้วแล้วก็เครื่องมอเตอร์มอเตอร์ได้ร้อยเราสามารถ run งานได้เลยครับซึ่งถือว่าเร็วมากในหนึ่งสัปดาห์เราทำงานได้เลยเนี่ยฮะ
ไม่ ค่ะ ตรงนี้หมายความว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการเอาเครื่องสูบน้ำมาเร่งระบายน้ำออกใช่ไหมคะ
อ่าแล้วเราก็ตั้งตั้งกำแพงลักษณะกำแพงทุกมุมนะกำแพงที่เป็นมุมต่างเสริมหมดเลยฮะฟังกำแพงเพื่อไม่ให้น้ำเข้าในตัวอาคารโรงงานที่เราเป็นเป็นโรงงานผลิตนะครับอ่า
ค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่น้ำท่วมหนักขนาดนี้หรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับอ่าตั้งแต่ผมอยู่เป็นเด็กๆมาเนี่ยถ้ารอบห้าสิบปีบางที ลุ่มแม่น้ำป่าสักเนี่ยนี่ท่วมหนักที่สุดรุนแรงที่สุด ครับ
ค่ะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อวัน ประมาณไหนคะ
ตะวัน ตะวันก็แล้วแต่รายได้ของบริษัทไม่เหมือนกันนะฮะตั้งแต่ไล่มาเลยแล้วแต่เล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะฮะ
ค่ะ
ก็ขาดรายได้ไปตั้งแต่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
ค่ะ
แล้วแต่ขนาดของโรงงานแล้วแต่บางบางบางโรงงานเป็นสิบล้านต่อวันบางงานก็เป็นร้อยล้านต่อวัน
ค่ะ
ขนาดไม่เท่ากันฮะครับ
ค่ะ อย่างของที่นี่ ไม่ได้เลิกจ้างพนักงานเป็นการชั่วคราวใช่ไหมคะหกสิบคนก็ยังอยู่ที่นี่
ไม่เลิกครับไม่เลิกครับคนอยู่ครบคนอยู่ครบอ่ะ
ทำไมถึงถึงตัดสินใจจ้างต่อนะเวลานี้
ตั้งต่อเพราะว่าเราคิดว่า เราเราเราจะสามารถทำงานได้เร็ว เพราะเดี๋ยวนี้แรงงานหายากฮะเราจะทำงานได้เร็วเพราะว่าถ้าในหนึ่งสัปดาห์เราทำงานได้เนี่ยเราก็มีผลผลิตที่สามารถตอบลูกค้าเพราะหนึ่งคุณคุณณภาจะลืมนะฮะว่า ลูกค้าไม่รอเรานะฮะถ้าเกิดออเดอร์มาแล้วเราอ่านนี้เรามีออเดอร์อยู่ที่ส่งออกแต่ลูกค้าไม่รอเราไปซื้อที่อื่นเราก็เท่ากับออเดอร์นี้หลุดหายไป
ค่ะ
นี่เราถึงว่าเราต้องกลับมาให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะ แต่ละวันตอนนี้เข้ามาที่ภายในโรงงานนะคะ เห็นเครื่องจักรที่ ยังทำงานไม่ได้ เครียดไหมคะ หมายถึงสูญเสียรายได้ไปทุกวัน
คือยอมรับครับเพราะต้องถือว่ายอมรับต้องทำใจเพราะว่า คนโดนเขาทั้งทั้งทั้งทั่วประเทศและทั้งจังหวัด แล้วคนอื่นเนี่ยที่ทำใจได้เพราะอะไรเพราะหนึ่งผมในบทบาทที่ผมเป็นหน้าที่ตรงนี้นะคนที่โดนหนักกับเรามากเขาสูญเสียมากกับเราเยอะแต่ขณะที่เรายังป้องกันตัวเองได้ขนาดนี้
ค่ะ
ผมถือว่าเราเบากว่าคนอื่น งั้นถามว่าจิตใจเราถึงได้ได้มีความเข้มแข็งและสามารถที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้
ค่ะ ทุกวันนี้ผู้ปลอบใจพนักงานยังไงบ้างคะ
อ๋อ
ให้กำลังใจกันยังไงคะ
เออ คุณคุณหยุดงานไม่เป็นไรแต่เรื่องเสบียงเรื่องอาหารคุณมีกินตลอดแต่คุณไม่มีรายรายรายรับที่ได้เพราะโรงงานเราก็โดนหยุดงานแล้วมีรายรับแต่คุณก็มีอาหารการกินได้โดยที่ไม่ไม่ขาดมือ
คือตรงนี้ก็เป็นการขอความเข้าใจจากพนักงานเช่นเดียวกันใช่ไหมคะว่าตอนนี้รายได้ของพนักงานก็จะหยุดไปชั่วคราวเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ แต่ถ้าคนมีเวรยามที่มาทำงานลักษณะสูบน้ำลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นก็มีรายได้เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
คนที่เข้าเวรนะฮะผมพยายามหมุนเวรเนี่ยให้พนักงานเนี่ยไปทำงานบ้านมาไปโยนนู่นโยนนี่มั่งผู้หญิงมั่งอะไรเงี้ยให้มีรายได้ต่อวันเว้นวันเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนนี้พนักงานทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ดูแลเรื่องสูบน้ำฮะเครื่องสูบน้ำที่ที่ดังอยู่เนี่ยที่คุณณภาได้ยินเนี่ยฮะ
ค่ะ
ทั้งตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ระบบไฟฟ้าก็มีฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เวลาทำงานก็ต้องเข้าไฟยามเพราะว่าเครื่องดับไม่ได้หนึ่งปั๊มน้ำจะหยุดดับไม่ได้ถ้าหยุดเมื่อไหร่น้ำในนี้จะแรงดันมันมันขึ้นใต้ ดันปูนใต้ดินหรือขอบขอบมาเนี่ย จะขึ้นมาอย่างเร็วเลยฮะเพราะน้ำเนี่ยพลังเขาดันมหาศาลฮะแรงดัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะเหมือนกับเราอยู่โดนล้อมรอบล้อมรอบหมดกดทุกส่วนเลยสี่มุมฮะ
ค่ะ ทีนี้เห็นชัดเลยนะคะว่าความเสียหายเกิดขึ้นอย่างหนักแล้วทั้งที่นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
ครับ
ในฐานะที่ทางคุณภากรก็เป็นตัวแทนของภาคเอกชนนะคะที่ดูแลนิคมอุตสาหกรรมเหล่านี้ด้วยตอนนี้มีข้อร้องเรียนยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ยังครับเพราะว่าที่ผมคุยกับผู้บริหารหลายๆที่นะครับว่าเขาบอกว่าต้องดูว่าหลังน้ำลดแล้วเนี่ยเข้าไปประเมินในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วมีความเสียหายขนาดไหนนะครับแล้วก็มีประกัน ประกันที่เขาประกันเนี่ยอุทกภัยในการใช้จ่ายเท่าไหร่นะฮะว่ายังไงแล้วก็ไปดูว่าเขาจะให้รัฐเนี่ยสนับสนุนเรื่องอะไรบ้างเราจะมาประชุมกันอีกทีหนึ่งหลังน้ำลด
ค่ะ วันนั้นที่เกิดเหตุการณ์เลยอย่างที่โรจนะเนี่ยมีข่าวว่าผนังกั้นน้ำที่จริงๆกั้นน้ำได้สูงหกเมตรแต่ปรากฏว่าน้ำก็ยังทะลักเข้าไปแล้วหนีอพยพกันอลหม่านเลยมีคนเล่าให้ฟังไหมคะบรรยากาศคืนนั้นเป็นยังไงบ้าง
พอบรรยากาศขึ้นอย่างเงี้ยไอ้ท่อสูบน้ำเนี่ยที่ออกออกเอ่อไปยังมันตั้งอยู่สี่เมตรห้าสิบใช่ไหมแล้วเราเอาเมตรอีกเมตรห้าสิบโปะลงไปไอ้ไอ้ท่อมันมันมันอยู่ตรงกลาง พอน้ำมันเกินสี่เมตรขึ้นไปแล้วเนี่ยน้ำมันดันลงไปในท่อที่ระบายออกไฟฟ้าดับมันเลยระบายจากไอ้ท่อที่สูบน้ำไปมันดันเข้าไปในเครื่อง ออกจากนั้นต่อจากน้ำข้างนอกวิ่งเข้าไปในเครื่องเลยแล้วไม่สามารถอุดทัน
ค่ะ
เพราะไฟฟ้าดับน้ำทะลักแล้วตัดไฟฟ้าน้ำมันดับมันเลยออกจากท่อไปอุดท่อตรงนั้นไม่ทัน
คือน้ำทะลักเข้าเลยนะคะ ค่ะตอนนี้ภาพที่เกิดขึ้นบทเรียนที่คุยกันในเบื้องต้นของบรรดาผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานต่างๆคุยกันว่ายังไงคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นนะคะ
ก็ก็ต้องทำว่าไอ้กำแพงของของรั้วที่กันของขอบของนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยต้องแน่นหนาเป็นแบบมาตรฐานเลยสามารถรถวิ่งไปบนบนนั้นได้เลยบนบนสามารถเขื่อนนะพูดไงเขื่อนที่สามารถป้องกันน้ำเนี่ยรถต้องสามารถวิ่งบนนั้นได้เลยอย่างเงี้ยป้องกันได้น้ำผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
หมายความว่าพอน้ำลดแล้วต่อไปเนี่ยต้องสร้างเขื่อน
ครับ
ให้ชัดเจนขึ้น
ให้ชัดเจนขึ้น
ค่ะแต่ทีนี้คนก็อาจจะบอกว่าที่ผ่านมานิคมอุตสาหกรรมไม่เคยท่วมเลยเพราะว่าชาวบ้านนะมักจะเป็นคนรับเคราะห์ปีนี้นิคมอุตสาหกรรมก็ท่วมบ้างตรงนี้จะตอบคนอื่นๆที่กำลังจ้องมองอยู่ยังไงคะ
อย่าอย่า ต้องมองอย่างนี้นะครับว่า ชาวบ้านในรอบบริเวณรอบหรืออะไรต่างๆมีงานทำทั่วมาจากนิคมนะถ้านิคมทำงานได้อยู่เนี่ยชาวบ้านไม่เดือดร้อนเรื่องรายได้นะฮะแต่ถ้านิคมจมไปด้วยเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนกันหมดเลยนะตกงานกันหมดเลย
ค่ะ ก็มองว่าสมเหตุสมผลแล้วที่ควรจะต้องดูแลนิคมอุตสาหกรรมก่อน
ต้องดูแลนิคมต้องให้นิคมเพราะต้องแรงเอาหลักทำมาหากินไว้ก่อนแต่ไม่ใช่ว่าผมฉันก็ท่วมเธอก็ท่วมอย่างนี้ตั้งหนาว่าต่างคนต่างแย่ลำบากด้วยกันแล้วรายได้เอาที่ไหนฮะในการอยู่กินกันในระยะอีกสองสามเดือนหรือบางโรงงานผมว่าไปถึงห้าหกเดือน
ค่ะ ค่ะ อย่างปีนี้เห็นได้ชัดเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะหรือว่าแม้แต่ชาวบ้านในชุมชนในชาวบ้านในชุมชนเองเรื่องผนังกั้นน้ำที่ด้านหนึ่งอาจจะท่วมอีกด้านหนึ่งไม่ท่วมทีนี้ในฐานะที่เป็นภาคเอกชนเนี่ยมองว่าในระยะยาวหรือว่าจากนี้ไปเนี่ยควรจะพูดคุยเจรจากันยังไงคะชาวบ้านกับภาคเอกชนเนี่ยค่ะ
ก็ผมว่าต้องเข้าใจกันแล้วลักษณะว่าเขาเองเขาผมว่าน้ำท่วมคราวนี้เป็นเป็นบทพิสูจน์อย่างว่าเขาเข้าใจว่าแหล่งทำมาหากินเขาเนี่ยมีปัญหาลูกหลานเขามีปัญหาหมดเลย ตัวเขาเองซึ่งต้องผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เคยเคยคิดว่าโรงงานอุตสาหกรรมคือตัวปัญหาจะมองอย่างเข้าใจแล้วว่าอ๋อถ้าไม่มีแหล่งทำมาหากินแล้วเนี่ย เดือดร้อนทั้งหมดเลย
ค่ะ
เพราะขณะนี้ผมประเมินได้เลยนะว่ากว่าหนึ่งแสนคนต้องตกงาน คือหยุดงานน่ะถามว่าออเดอร์ตอนนี้ในอยุธยาเนี่ยออเดอร์เยอะไหมเยอะเป็นเป็นช่วง high season ของของภาคอิเล็กทรอนิกส์คือตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงปีใหม่เป็น high season ออเดอร์ตอนนี้ล้นหลามเลยนะฮะไม่ต้องภาครถยนต์ออเดอร์ก็ล้นหลามกันแต่ว่า
ค่ะ
โรงงานหยุด
ค่ะ
ขาดรายได้คนก็ต้องตกงาน
อันนี้เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นทั้งภาคแรงงานทั้งเจ้าของโรงงานด้วยนะคะ
เกิดขึ้น ด้วยกันร่วมร่วมชะตากรรมเดียวกันนะเนี่ย
ค่ะน่าจะมีคำถามเข้ามาจากผู้ประกอบการต่างชาติมาถึงคุณภากรเยอะเหมือนกันว่า แล้วแนวทางการรับมือในระยะยาวที่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมีคำถามไหมคะ
คือ มีครับคือท่านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยท่านพยุงศักดิ์ชาติสิทธิผลเนี่ยท่านได้คุยกับเจโทแล้วเจโทบอกยังมั่นใจในประเทศไทย
สภาหอการค้าญี่ปุ่น
ใช่ครับสมาหอการค้าญี่ปุ่นยังมั่นใจในการลงทุนในประเทศไทยเราครับ
ค่ะ ยืนยัน
ยืนยันฮะ
จะไม่ถอนออกหลังน้ำลด
ไม่ถอนออกน้ำลด
เหตุผลที่เขายืนยันว่ามั่นใจคืออะไรคะ
เพราะว่าศักยภาพเขามองศักยภาพประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอาเซียนด้านนี้ ในการที่จะส่งออกอะไรออกไปต่างๆ
ค่ะ แต่จะมีลักษณะแบบบอกว่ามั่นใจแต่ว่าจริงๆแล้วค่อยๆทยอยถอนออกหรือว่าจะไม่เข้ามาลงทุนเพิ่มกังวลไหมคะว่าจะเกิดขึ้น
อันนี้ต้องอันนี้อันนี้ต้อง อันนี้ต้องดูพฤติกรรมก่อนฮะ คือป่าบอกว่าไม่นั่นแต่ว่าพฤติกรรมเป็นยังไงเราต้องดูหลังน้ำน้ำลดแล้วนะครับ
ค่ะ ต้องมีการทำสัญญาใจอะไรกันไหมคะ
ก็ต้องไปให้ต้องให้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นคนไปเจรจา เรื่องนี้เพราะว่าบทบาทของสภาไทยต้องไปคุยกับทางสมาสมาคมทางทางผู้ประกอบการญี่ปุ่นครับ
ค่ะ ค่ะคุณภากรประเมินว่าทางไทยเองก็ควรจะสร้างหลักประกันสร้างความมั่นใจให้ผู้ประกอบการต่างชาติยังไง
เรื่องอันนี้เรื่องสำคัญผมว่ารัฐบาลต้องเข้ามาดูด้วยว่าจะช่วยภาคเอกชนหนุนให้ให้เกิดภาพลักษณ์ว่าเราถ้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วเนี่ยเรามีวิธีป้องกันน้ำท่วมในโอกาสอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยได้อย่างไรผมว่าถ้าฉายตรงนี้ชัดเจนเพราะว่าอะไรอยุธยาเนี่ยเป็นศักยภาพดูอย่าง ซี พี ที่ผมบอกนะอินเตอร์เทรดเนี่ยท่าข้าวเนี่ยนะฮะที่เราลงท่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมจะลงท่าเป็นท่าเรือที่ลงสามารถหนึ่งล้านสองแสนตันต่อปีเนี่ย นี่คือมองมองเห็นว่าระบบโลจิสติกของเราเนี่ยจะลดต้นทุนลง ค่าใช้จ่ายลดลงต้นทุนเราค้าขายเราแข่งขันคนอื่นได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ดีกว่าเราวิ่งรถบรรทุกบึ้ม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 กว่าจะลงที่แหลมฉบังกว่าจะลงที่ท่าเรือคลองเตยเราลงที่ ซี พี ลักษณะเนี้ยมันมองเห็นศักยภาพในการว่าถ้าลงทุนที่นี่คุณจะขนส่งต่ำลง
ค่ะ
นี่มันมองตรงนี้เห็นชัดเจนนะฮะ
ก็เป็นการลงทุนเพื่อระยะยาวนะคะแต่อย่างพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากนี้ไปคนก็คงจะรับรู้แล้วเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นทุกๆปีนิคมอุตสาหกรรมเองคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยต้องหามาตรการป้องกันตัวเองในระยะยาวยังไงคะ
ก็ผมแนวป้องกันสร้างเขื่อนที่ผมบอกแล้วเขื่อนแนวหกเมตรอย่างต่ำอย่างน้อยหกเมตรแล้วสามารถเอารถขึ้นวิ่งบนสันเขื่อนได้ อันนี้บอกคุณณภาเลยได้ว่า สามารถที่ป้องกันน้ำท่วมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะ
อย่างคุณภากรเนี่ยคิดว่าจะย้าย location ย้ายโรงงานไปอยู่ที่อื่นไหมคะ
อ๋อไม่ฮะผมคนท้องถิ่นนี่ฮะเพราะว่าผมทำงานกับชุมชนผมจ่ายงานกับชุมชนทำงานผมคงไม่ไปไหนนะฮะเพราะว่าผมท้องถิ่นเพราะว่าอย่าลืมนะว่าไอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยจากปีสามแปดมาเนี่ยผมเพิ่งกระโดนท่วมมาในรอบนี้มันก็อีกสิบกว่าปีกว่าจะมาทีนี้พอเรามาเนี่ยผมก็คิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยปีหน้าเนี่ยเราตั้งหลักถูกแล้วเราจะป้องกันยังไง
ค่ะ
เราเป็นการบ้านเราแล้วเราจะป้องกันยังไง อย่างนี้ผมว่าเรียนรู้แล้วป้องกัน
ค่ะ
ฮะ
อันดับแรกที่จะทำเลยหลังจากน้ำลด จะทำอะไรคะ
อ๋อเชิญผู้ประกอบการที่ประสบ อุทกภัยครั้งนี้ทั้งในนิคมทั้งในผู้ประกอบการขอเชิญประชุมเลยฮะว่า คุณมีความเสียหายเท่าไหร่แล้วมีมาตรการวิธีการยังไงนำเสนอที่จะให้ภาครัฐหรือหน่วยงานภาคเอกชนบางหน่วยในการต่อรองว่าจะช่วยสนับสนุนให้เราเนี่ยสามารถเดินเครื่องจักรหรือสามารถผลิตเนี่ยเป็นรายได้เข้ามาเนี่ยเพื่อจะเลี้ยงองค์กรของเราและเลี้ยงคนได้อย่างไร แล้วสามารถที่ว่าไปขอรัฐบาลว่าดอกเบี้ยต่ำๆเพื่อช่วยให้เราเนี่ยฟื้นฟูได้เร็วทำอย่างไร
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ด่วนเลยผมทำแน่นอนนะผมคุยเลย
เชื่อว่าจะต้องประสานเสียงกันเลยใช่ไหมคะ
ต้องมาสานเสียงผมเชื่อเลยออกเชิญไปในมากันแน่นหนานะมากเลย
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่รัฐบาลต้องการที่จะให้ขึ้นเป็นสามร้อยนี่ต้องหยุดชะงักไว้ก่อนเลยป่ะคะ
นั่นนี้ต้องเจรจา เพราะนี่เป็นนโยบายของของของพรรครัฐบาลแต่พรรครัฐบาลก็ต้องดูว่าคุณจะช่วยเขาฟื้นฟูให้เกิดมีอะไรที่ดีขึ้นเนี่ยยืดระยะไปได้ไหม สามร้อยเนี่ยไปหกเดือนหรือปีได้ไหม อาจจะขึ้นจากอ่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เราเคยว่าตกสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปีนี้ขึ้นยี่สิบได้ไหมอ่าเพื่อช่วยก่อนให้ผู้ประกอบการสามารถฟื้นตัวก่อน
ค่ะจากตอนแรกที่เถียงกันตอนนี้น่าจะคุยกันง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
นะครับ ต้องต้องคุยง่ายขึ้นแล้วฮะคุยง่ายขึ้นแล้ว
ความเสี่ยงของนิคมอุตสาหกรรมอื่นก็ยังอยู่นะครับนวนครนี่อาจจะเจอน้ำท่วมคุณภากรคิดว่าต้องเร่งรับมือยังไงคะสำหรับนิคมอื่น
โอ้ตอนนี้คมอื่นเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยอย่างนั้นนครนี่ที่ผมเช็คข้อมูลแล้วยังไม่เตรียมการรับเท่าไหร่เลยฮะ ยังไม่เตรียมการรับเหมือนไฮเทคเหมือนบางปะอินเลยฮะ
ค่ะ
ข้อมูลที่ผมเช็คล่าสุดนะแล้วหรือเขาจะตั้งรับยังไงผมยังต้องต้องต้องเช็คทางทางประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีก่อน
ค่ะ
เป็นเป็นเพื่อนกันรู้จักกันดีฮะดีอย่างสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเราทุกแต่ละจังหวัดเนี่ยเรารู้เราเราประชุมกันทุกเดือน
ค่ะ
เดือนละครั้งงั้นการเช็คข้อมูลผมเนี่ยผมยกโทรศัพท์แล้วเช็คได้เลยว่าเอ้ยเป็นยังไงยังไงบ้างเขาจะแจ้งได้เลยแต่ผมคิดว่าการเตรียมการเขาค่อนข้างจะ
ค่ะ
ไม่ไวเท่าวิทยานะฮะขนาดวิทยาไวยังยัง
ขนาดไวยังขนาดนี้นะคะ
ยังขนาดนี้เลยฮะเนี่ยเนี่ยผมดูแล้วเป็นน่าเป็นห่วงฮะนวนครนวนครและบางกะดี
ค่ะ ค่ะยกหูสายโทรศัพท์ตรงๆเนี่ยจะบอกเขาว่าไงคะ
ถามว่า ถามว่านวนครมีมาตรการยังไง อ่า
เราไม่บอกว่าจะแนะนำยังไง
เอ้ยไม่ใช่เขามีมาตรการยังไงต้องถามว่าก่อนนะ
ถามเขาก่อน
แต่ว่า พอบอกอย่างนี้อ่าเราก็จะบอกเอ้ยวิทยาทำงี้ยังพังนะคุณต้องเสริมอะไรเพิ่มขึ้นนะอย่างนี้ต้องถามก่อนว่าเขาทำยังไงก่อน
ค่ะ
ครับ
เร่งสร้างเขื่อนตอนนี้จะทันไหมคะ
ไม่ทันฮะ
เพราะฉะนั้นจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไง
โอ้โห
เตรียมเครื่องสูบน้ำไว้ก่อน
ผมว่าบริษัทตัวเองนะนะผมบอกได้เลยฮะถ้าออกข้อมูลตรงนี้ไปแต่ละ องค์กรที่อยู่ในนิคมนะฮะป้องกันตัวเองไว้ก่อนรีบกั้นตัวเองไว้ก่อนแล้วตั้งระบบสูบน้ำอ่าอะไรต่างๆไว้อย่างลักษณะที่ผมทำเนี่ยป้องกันอย่าให้น้ำท่วมเครื่องจักร
ค่ะ
แล้วคุณสามารถป้องกันไว้ได้ยืนระยะได้สักสองสัปดาห์สามสัปดาห์น้ำลด ช่วงเวลาระยะสั้นสามารถทำงานได้
คืออย่างน้อยเครื่องจักรก็พยายามให้เสียหายน้อยที่สุด
ผมแนะนำเลยทำลักษณะของผมอะกั้นตัวเองให้อยู่รอดก่อน
ค่ะ
อย่าไปหวังเรื่องว่าทาง สวนอุตสาหกรรมหรือทางต่างจะป้องกันไม่ได้เพราะมันใหญ่มากพอใหญ่มากมันไอไอสิ่งที่ไปทำคือมังโปะพอน้ำซ้อนหน่อยมันจะทะลุได้ง่าย
ค่ะ
สู้ของเราเนี่ยก่อก่อก่ออิฐฉาบ ติดตั้งเครื่องระบบสูบน้ำป้องกันตัวเองผมว่าอยู่รอด
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมที่อยู่ร่วมกับน้ำท่วมที่กำลังเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะคะ จากนี้ไปความหวังของผู้คนที่นี่ก็คือหวังว่าจะเห็นน้ำลดลงโดยเร็วที่สุด เพราะว่าจะหมายถึงการเริ่มต้นนับหนึ่งที่จะสะสางโรงงานที่อยู่อาศัยและกลับมาใช้ชีวิตตามปกติค่ะ ทั้งหมดคือตอบโจทย์สำหรับคืนนี้นะคะดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ